ครับสวัสดีครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสได้นำเอาตัวเลขนะครับจับชุด2ตัวบนนะครับ2ตัวบนนะครับก็น่าติดตามนะครับเพราะว่าสูตรของเราก็เข้ามาก็หลายงวดนะครับก็ ลองดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบตัวไหนก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ตามสูตรการคำนวณก็อาจจะมีตัวเลขนะครับ หลายตัวและหลายชุดนะครับก็มีโอกาสพลาดได้นะครับสูตรทุกสูตรนะครับ ครับก็อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับก็อย่าลืมนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับการคำนวณของเราก็ใช้ตัวเลขที่ออกมาแล้วนะครับคำนวณเราย้อนหลังดูว่าเขาเดินดีมาอย่างนี้นะครับ เรามาดูเป็นแนวทางนะครับ ครับตัวเลขที่ออกมานะครับ979นะครับล่าง61นะครับเราใช้2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างคือ61นะครับ6บวก1นะครับ6บวก1เราก็ได้มาที่เลข7นะครับ7มาบวกนะครับ7เรามาบวก6คงที่นะครับ6คงที่เราก็ได้มาที่เลข3นะครับ3แล้วก็2นะครับลดแต้มลงมานะครับ3แล้วก็2นะครับ3บวก3ก็ได้6นะครับส่วนด้านนี้นะครับ ด้านนี้เราก็ใช้นะครับ หลัก7นะครับ7คือหลังจากเราบวกมานะครับบวกมาได้เลข7นะครับก็คือเลข7นะครับ ยก7มาก็บวก4นะครับบวก4คงที่นะครับเราจะบวก4ทุกครั้งนะครับก็ได้มาที่เลข1 1บวก5ก็ได้มาที่6 7นะครับ7บวก3ก็ได้0นะครับ ตัวเลขที่ออกมาได้มาที่3 2 6อันนี้ก็ได้มาที่6 7 0นะครับก็ ตัวเลขที่ออกมาก็ นะครับ063ล่าง09นะครับเข้ามาที่63นะครับ และต่อมาก็เหมือนเดิมนะครับเราใช้ เลขที่ออกมานะครับ063นะครับล่าง09นะครับ0บวก9นะครับ0บวก9เราก็ได้มาที่เลข9นะครับ9บวก6เราก็ได้5 4นะครับ5 4แล้วก็5บวก3คงที่เราก็ได้มาที่เลข8นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้เราก็ได้มาที่เลข9นะครับ หลังจากเราบวกมานะครับ9บวก0 0บวก9ก็ได้มาที่เลข9นะครับ9เรามาบวก4คงที่นะครับ ก็ได้มาที่3นะครับ3บวก5คงที่เราก็ได้มาที่8นะครับ8เราเพิ่มแต้มมาเป็น9 9บวก3แล้วก็ได้มาที่2นะครับตัวเลขที่ออกมาก็คือ395ล่าง43นะครับก็เข้าบนนะครับก็เดินบนมาตลอดนะครับ ถ้าก็มาดูกันเลยนะครับนี่ก็เข้ามาที่03นะครับ603นะครับ และต่อมานะครับก็เข้ามาที่26นะครับเข้ามาที่26บนนะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่81นะครับ481ล่าง90นะครับ แล้วต่อมาก็เข้ามาที่98นะครับ598ล่าง79นะครับ แล้วต่อมานะครับงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับก็เข้ามาที่16นะครับ116ล่าง17นะครับ มาดูงวดนี้นะครับงวดนี้เราก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ การสูตรคำนวณนะครับเลขที่ออกมาก็16นะ116ล่าง17นะครับ เราใช้1บวก7นะครับ1บวก7ก็ได้มา8นะครับ8บวก6นะครับเราก็ได้มาที่4นะครับลดได้มาเป็น3นะครับ4บวก3นะครับเราก็ได้มาที่เลข7นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเราก็ใช้8นะครับก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ใช้6นะครับอันนั้นก็ใช้8นะครับ8บวก4คงที่เราก็ได้มาที่เลข2นะครับ2บวก5คงที่เราก็ได้มาที่7 8นะครับ8บวก3นะครับเราก็ได้มาที่เลข1นะครับ เราได้มาที่7 8แล้วก็1นะครับส่วนด้านนี้ได้มาที่4 3 7นะครับก็ลองไปดูนะครับว่า จะเดินต่อหรือไม่สำหรับเลขบนนะครับ สองตัวบนนะครับก็อย่าลืมนะครับก็ลองไปพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งว่าชอบตัวไหนก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ครับจับชุดไว้ก็มีดังนี้นะครับ ก็มีอยู่ที่74 73 77นะครับ84 83 87นะครับก็1มาก็14 13 17นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ สำหรับตัวเลขน่าจะเป็นนะ มี8กับ7นะครับก็ลองดูนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับตามที่เราชอบนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็อย่าลืมนะครับมีเข้ามีหลุดนะ ก็เอาไว้พิจารณาดูก็แล้วกันนะครับแต่ชอบตัวไหนก็จัดไม่ชอบก็ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ครับผมก็ นะเป็นหวัดเสียงแหบแห้งก็ว่าสบายแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ ไม่ค่อยว่างนะครับเพราะช่วงนี้ก็ ภาระ การงานก็รู้สึกว่าจะเยอะหน่อยนะครับ ก็ไม่ค่อยว่างนะครับอย่างงวดที่แล้วที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้ลงคลิปให้ นะ วันนี้ก็จะลงพยายามฝืนใจลงนะครับว่าจะเดินต่อ ไปได้กี่วันนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็ค่อยเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ